สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมก็หยิบฟุตบอลบุนเดสลีก้าเยอรมันมาให้ชมกันนะครับมาเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยครับระหว่างวอล์ฟบวกพบโฮลสไตเคียวัดบวกเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโฮลสไตเคียโดยเจ้าบ้านวอล์ฟบวกแม้จะเพิ่งพ่ายแพ้ไป3-2 ให้กับทีมบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงในนัดล่าสุดแต่พวกเขาคงอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางด้วยคะแนน 27 คะแนนและมีโอกาสลุ้นตำแหน่งที่สามารถพาไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้ขณะที่โฮลสไตเคียซึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากอยู่ในลำดับรองสุดท้ายที่ 17 ด้วยคะแนน 11 คะแนน พวกเขาพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดไปถึง 3-1 ให้กับฮอปเฟนไฮเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา และจะต้องการคะแนนจากนัดนี้เพื่อเพิ่มโอกาสให้หนีตกชั้น แม้ว่าช่วงหลังจะยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาได้ แต่ก็มักจะดีแค่ในรังเหย้าของตัวเองเท่านั้น ดูแล้วเกมนี้แม้ว่าวอล์ฟบวกจะประสบปัญหากับการรักษาผลงานในช่วงหลังมานี้ แต่ก็ยังยากที่จะมองว่าโฮสไตเคียจะสามารถเป็นคู่แข่งที่ท้าทายได้มากนัก เนื่องจากฟอร์มการเล่นในฐานะของทีมเยือนของพวกเขานั้นน่าผิดหวังอย่างต่อเนื่อง ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์การบาดเจ็บของนักเตะในแนวรับหลายคน จึงทำให้เกมนี้น่าจะพ่ายแพ้ไปอย่างหวุดหวิดคู่ต่อไปกันเลยครับโตริโนพบกายาลีโตริโนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมกายาลีโดยเจ้าบ้านโตริโนฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่แต่หลังจากที่พวกเขาได้ผลการแข่งขันที่ดีในช่วง 2 นัดที่เจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งทำให้ตอนนี้ทีมเริ่มกลับมามีความหวังและแสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ดีอีกครั้ง หากพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะในนัดนี้ได้ ก็จะทำให้พวกเขาหลุดจากปัญหาการตกชั้น และมีโอกาสยกระดับฟอร์มการเล่นได้ต่อไป ส่วนทางฝั่งกายาลีแม้ว่าจะชนะเลปเซ่ไปได้อย่างถล่มทลายในนัดที่ผ่านมา แต่หากมองในเกมภาพรวม ฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วง 60 นาทีแรกก็ไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่ โดยได้เปรียบจากใบแดงที่ทำให้เกมมีความได้เปรียบมากขึ้น ดังนั้นเกมนี้จะเป็นบททดสอบที่ยากขึ้นสำหรับกุนซือดาวิเด นิโคล่าดูแล้วเกมนี้ 2 ทีมที่กำลังดิ้นรนในศึกการหนีตกชั้นของกัสโซเซเรียอาแต่ฟอร์มการเล่นยังคงไม่คงเส้นคงวาด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับคู่นี้คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับโค้ชเท่งก็จะหยิบลาพันมาสพบโอซายูนาลาพันมาสเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูนาโดยเจ้าบ้านลาพันมาสเพิ่งเผชิญกับความพ่ายแพ้หนักจากเรอัลมาดริดไปถึง 4-1 ในเกมล่าสุด ซึ่งทำให้พวกเขาต้องมองหาวิธีปรับปรุงทั้งเกมรับและเกมรุกเพื่อกลับสู่เส้นทางที่ดี ซึ่งทำให้ทีมนั้นแพ้มาแล้ว 3 เกมรวดติดต่อกันกับทุกรายการ ขณะที่โอซาซูนาทีมอันดับที่ 10 ของตาราง ก็เพิ่งเสมอกับลาโยบาเยกาโนไป 1-1 ในเกมล่าสุด ซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่พวกเขาอาจจะมองว่าไม่เพียงพอในการขยับขึ้นไปอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในตาราง ดูแล้วเกมนี้ด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมที่มีความไม่แน่นอน คาดว่าผลการแข่งขันน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปซะมากกว่า แต่เจ้าถิ่นยังพอมีของดีในบ้านอยู่บ้าง และด้วยสถานการณ์นี้คงลุ้นคืนฟอร์มเก่งได้ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเท่งก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ